รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัติ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นะคะ วันนี้มีเรื่องราวข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆ ให้ติดตามกันใน YouTube Channel เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันในทุกช่องทางเลยนะคะ ก็ วันนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าก่อนดีกว่า มีข่าวดีของบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนหรือว่า ACE นะคะ คุณธนชัยบัณฑิตวรภูมิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ ACE เนี่ยก็เปิดเผยว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.เนี่ยได้คืนสัญญาซื้อขายไฟฟ้า โครงการโรงไฟฟ้าชีวมวล VSPP ที่อยู่ระหว่างการพัฒนา 8 โครงการกำลังการผลิตรวมก็ 79.2 เมกะวัตต์ กำลังการผลิตเสนอขาย 64 เมกะวัตต์ ให้กับบริษัทย่อยของบริษัทแล้ว ตามคำพิพากษาของศาลปกครอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการเพิ่มกำลังการผลิตของบริษัท แล้วก็คาดว่าจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อมีการผลิตไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์หรือว่า COD ครบทั้ง 8 โครงการนะ ประมาณการคร่าวๆนะคะ 2,400 ล้านบาทต่อปีทีเดียว โอ้โห รายได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วพอได้คืนสัญญาไฟฟ้ามาแล้ว หลังจากนี้เนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนของการพัฒนาโครงการเพื่อให้ COD ได้ทันตามแผนที่วางไว้นะคะ แล้วยังมีข่าวดีอีกนะ เพราะว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยยังได้ยกฟ้องบริษัท Advanced Bio Asia จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่พัฒนาโรงไฟฟ้าชีวมวลเถินที่มีกำลังการผลิตติดตั้ง 9.9 เมกะวัตต์ ซึ่ง COD แล้ว แต่ว่าก็ถูกกลุ่มบุคคลในจังหวัดลำปางไปฟ้องเป็นคดีปกครอง ขอให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานผลิตไฟฟ้าหรือว่าใบรง4นั่นเอง แล้วก็ศาลเนี่ยก็มีคำพิพากษาออกมาว่ากระบวนการออกใบรง4ของโรงไฟฟ้าเถินเนี่ยชอบด้วยกฎหมายแล้ว เพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าเถินก็สามารถที่จะดำเนินกิจการเนี่ยต่อไปได้นะคะ ส่วนโครงการโรงไฟฟ้านาบอน1แล้วก็โรงไฟฟ้านาบอน2ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนแบบ SPP Hybrid Firm กำลังการผลิตติดตั้งรวม 50 เมกะวัตต์ที่อยู่ระหว่างการพัฒนา แต่ว่ามีเหตุสุดวิสัย แล้วก็ทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยบอกเลิกสัญญาซื้อขายไฟฟ้าไป แต่ว่าบริษัท ACE Solar จำกัด และบริษัท Bio Power Plant จำกัดเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเนี่ยก็คือ เขามีการไปเจรจากับทางกผ.แล้วก็บรรลุข้อตกลงกับกผ.ได้ ก็เลยทำให้กผ.เนี่ยเขาจะคืนหลักประกันตามสัญญา ซึ่งเป็นหนังสือค้ำประกันของธนาคารเนี่ยโครงการละ 172 ล้านบาทคืนให้กับบริษัทไป เพราะนั้นก็ถือว่า สามารถตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ ซึ่ง ACE เนี่ยต้องบอกว่า เกิดขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะคะ แล้วก็มาลงทุนในเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียน แล้วก็มีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลเนี่ยที่ชนะประมูลเนี่ยหลายโครงการมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยทำให้ ACE เนี่ย เป็นหนึ่งในผู้ผลิตไฟฟ้าที่ถูกจับตามองมากว่ามีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ไปกันที่บริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน คุณชูศรีเกียรติขจรกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่ก็บอกว่าปี 2567 เนี่ยก็จะตั้งงบลงทุนไว้ที่ประมาณ 15,000 ล้านบาทถึง 30,000 ล้านบาท ก็จะแบ่งเป็นนะคะ 8,000 ล้านบาทเนี่ยสำหรับที่จะใช้พัฒนาโครงการที่อยู่ในแผนแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเตรียมไว้สำหรับการเข้าซื้อกิจการ ถ้าเกิดว่ามีกิจการอะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวทางราชกรุ๊ปเนี่ยก็จะไปเข้าซื้อมานะคะเพื่อที่จะสร้างอัตราการเติบโตมากขึ้น แล้วมีการตั้งเป้ารายได้ด้วยว่ารายได้ปี 2567 เนี่ยคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่อง ก็เพราะว่าจะมีกำลังการผลิตใหม่ที่ทยอยเข้ามามากขึ้นนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 1807.35 เมกะวัตต์ แล้วก็จะมีกำหนด โรงไฟฟ้าที่จะมาผลิตเดินเครื่องในเชิงพาณิชย์หรือว่า COD ในปีนี้รวม 459.06 เมกะวัตต์ ก็จะมีอะไรอ่ะโรงไฟฟ้าหินกองหน่วยที่ 1 กำลังการผลิต 392.70 เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม REN โคราช Energy อันนี้ก็ 12.48 เมกะวัตต์ แล้วก็ยังมีโรงไฟฟ้านวนคร 12 เมกะวัตต์ โครงการโซลาร์ฟาร์มที่ประเทศฟิลิปปินส์ อันนี้กำลังการผลิตก็ 33.33 เมกะวัตต์ แล้วก็ยังมีโครงการซองเกียง 1 ที่เวียดนามด้วย อันนี้กำลังการผลิต 5.55 เมกะวัตต์นะคะนี่อันนี้ที่โครงการที่จะทยอยเข้ามาทั้งหมดภายในปีหน้านะคะ ส่วนกรณีที่รัฐบาลเนี่ยมีการปรับลดค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า FT เนี่ยก็ไม่ส่งผลกระทบต่อรายได้ของบริษัทมากนัก เพราะว่าตัวโรงไฟฟ้าของบริษัทเองเนี่ยมีสัดส่วนของโรงไฟฟ้าขนาดเล็กหรือว่า SPP เนี่ยแค่ 20% ของรายได้รวมทั้งหมดเท่านั้นเอง ซึ่งในจำนวนเนี่ยมีสัดส่วนขายไฟฟ้าให้ลูกค้าอุตสาหกรรม ก็กระทบในแง่รายได้แค่ 5% เองของรายได้ทั้งหมดนะคะ เพราะนั้นเนี่ยไม่เยอะนะ แล้วก็ขณะนี้ต้นทุนก๊าซธรรมชาติก็ไม่สูงมากนัก ก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยยังสามารถที่จะสร้างผลกำไรได้ดีอย่างต่อเนื่องเลย ส่วนความคืบหน้าของโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการหินกองยูนิตที่ 1 ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าจะ COD ปีหน้าใช่ไหมคะ ก็มีกำหนดการว่า 1 มีนาคม ส่วนยูนิตที่2เนี่ยก็จะเป็นต้นปี 2568 ส่วนโครงการนวนครเฟส 3 ส่วนขยายก็จะ COD ปลายปีเลยก็คือธันวาคมปี 2567 แล้วก็โครงการเลนโคราชคาดว่าจะ COD ต้นปี 2567 เหมือนกันนะคะ แล้วก็โครงการพลังน้ำเซกอง CA and CB ที่สปป.ลาวก็คาดว่าจะลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าได้ไม่เกินไตรมาส 1 ปีหน้า ส่วนการเข้าซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าไพตันที่อินโดนีเซียกำลังการผลิต 2,045 เมกะวัตต์ ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในไตรมาส 1 ปีหน้าเหมือนกันนะคะ โรงไฟฟ้าราชบุรีปี 2568 เนี่ยจะสิ้นสุดสัญญาซื้อขายไฟฟ้าดังนั้นบริษัทก็เลยเตรียมที่จะก่อสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ทดแทนเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเรื่องของความคืบหน้าการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG เนี่ยก็ที่ผ่านมาได้มีการลงนามสัญญาจัดหา LNG ระยะสั้นกับบริษัทกันวอสิงคโปร์ PTE Ltd เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะนำเข้า LNG ในปีหน้าเนี่ยจำนวน 0.5 ล้านตันไปใช้ในโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมหินกองหน่วยที่ 1 กำลังการผลิต 700 เมกะวัตต์นะ ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกหินกองหน่วยที่1เนี่ยเข้าปีหน้าใช่ไหมคะแล้วก็ปี 2568 เนี่ยก็คาดว่าจะนำเข้าเพิ่มขึ้นเป็น 1.4 ล้านตันเพื่อใช้ในโรงไฟฟ้าหินกองหน่วยที่2กำลังการผลิตก็ 1,400 เมกะวัตต์โอ้โหไวจริงๆนะคะแป๊บเดียวโรงไฟฟ้าหินกองเนี่ยก็จะสร้างเสร็จทั้ง2หน่วยละปีนี้ปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปจะได้เห็นละนะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
อีกหนึ่งบริษัทก็มีข่าวดีเหมือนกัน บริษัท TPC Power Holding จำกัดมหาชนหรือว่า TPCH นะคะ คุณกนกทิพย์จันทร์พลังศรีประธานคณะกรรมการบริหารของ TPCH เนี่ยก็บอกว่าบริษัทสยาม Power จำกัดหรือว่า SP เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทในเครือเนี่ยเขาก็ไปชนะการเสนอราคาประกวดราคาจ้างโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนด้วยการแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ย2โครงการนะก็จะมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะสยามพาวเวอร์2ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่ายอันนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา กำลังการผลิตติดตั้งก็10เมกะวัตต์ส่วนอีกโครงการหนึ่งที่ชนะมาก็คือโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะสยามพาวเวอร์3อันนี้เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบลนากลางก็ตั้งอยู่ที่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมามีกำลังการผลิตติดตั้งก็10เมกะวัตต์นะคะ พอ2โครงการนี้มาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้กำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานขยะของ TPCH เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็น 29.5 เมกะวัตต์จากปัจจุบันเนี่ยมีกำลังการผลิตรวมอยู่ที่ 9.5 เมกะวัตต์นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเอาไปรวมกับโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลที่บริษัทเขามีการบริหารจัดการอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกำลังการผลิตรวมทั้งหมดนะโรงไฟฟ้าทั้งขยะทั้งชีวมวลเลยที่110 เมกะวัตต์ก็จะทำให้ผลการดำเนินงานของบริษัทเนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นอีกมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของโรงไฟฟ้าพลังงานขยะทั้งสองโรงหน่อยคุณทวีจงควินิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SP เนี่ยก็บอกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ SP2 เนี่ยคาดว่าจะเซ็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าได้ภายในปีนี้ส่วนโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ SP3 เนี่ยคาดว่าจะเซ็นสัญญาซื้อขายไฟฟ้าได้ภายในไตรมาส 1 ปี 2567 นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังเดินหน้าพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าประเภทเชื้อเพลิงขยะเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 4 โครงการก็เป็นโครงการ VSPP หรือ Very Small Power Producer นะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมกับโครงการรับซื้อไฟฟ้าของภาครัฐก็เตรียมตัวไว้ก่อนถ้าได้อีก 4 โครงการเนี่ยโอ้โหกำลังการผลิตเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งบริษัทเหมือนกันที่เติบโตเกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าชีวมวลโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยค่อนข้างเยอะมาเรื่อยๆนะคะมาเรื่อยๆแต่มี โรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ อ่ะไปดูบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือว่า GPSC กันบ้างดีกว่าคุณสุกิตตีชัยรักษ์ผู้จัดการฝ่ายอาวุโสการเงินองค์กรและนักลงทุนสัมพันธ์ของ GPSC เนี่ยก็บอกว่าปี 2567 เนี่ยคาดว่าปริมาณการรับซื้อไฟฟ้าของลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 10% นะคะจากปี 2566 แล้วก็คาดว่าโรงไฟฟ้าในประเทศอินเดียเนี่ยจะจ่ายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีก 600 เมกะวัตต์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี กำลังการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ขายไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้นด้วยส่วนงบลงทุนเนี่ยในปี 2567 ก็คาดว่าจะใช้เงินลงทุนถึง 10,000 ล้านบาททีเดียวนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของค่า FT เหมือนกันเพราะว่า GPSC เนี่ยเขาก็มีโรงไฟฟ้า SPP ที่ขายไฟฟ้าให้กับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมค่อนข้างที่จะเยอะนั้นเขาก็เลยบอกว่าตัวค่า FT ที่รัฐบาลแบบปรับลดลงเนี่ยมันไปกระทบต่อ margin ของบริษัทบ้างนะคะ ส่วนความคืบหน้าโครงการลงทุนหน่วยผลิตไฟฟ้าและไอน้ำจากกากน้ำมันตอนนี้โอ้โหเผลอแป๊บเดียวคืบหน้าไปถึง 92.08% ละ แล้วก็ส่วนการลงทุนในอินเดียเนี่ยก็ยังเดินหน้าในการที่จะเติบโตอีกมากเลยเพราะว่าโอ้โหการไปจับมือร่วมกับอวันด้าเนี่ยเขาก็เดินหน้าประมูลโครงการไปเรื่อยๆนะก็เลยทำให้มีกำลังการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะส่วนโครงการพลังงานลมในไต้หวันเนี่ยก็มีความคืบหน้าละถึง 84% ก็ใกล้ละทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวก็รอดูอีกไม่นานน่าจะเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ได้ทั้งโครงการหน่วยผลิตไฟฟ้าและไอน้ำจากกากน้ำมันแล้วก็โครงการพลังงานลมในไต้หวันนะคะ แล้วก็ไปกันที่บริษัท IRPC จำกัดมหาชนคุณปรเมศวร์ จุลวิชิตรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารศักยภาพองค์กรและดิจิทัลของ IRPC เนี่ยก็เปิดเผยว่า IRPC เนี่ยได้ร่วมกับบริษัท PTT Race จำกัดเขาก็ทำการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพันธมิตรทางด้านการค้าด้านซอฟต์แวร์และดิจิทัลนะคะเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาธุรกิจที่ให้บริการด้านดิจิทัลก็ประกอบด้วยการให้บริการด้าน digital solution การนำระบบหุ่นยนต์และก็ระบบอัตโนมัติมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานก็จะไปพัฒนาและก็ต่อยอดโครงการต่างๆแล้วก็สร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจแล้วก็ขยายตลาดใหม่ๆให้กับทั้งสองบริษัทนะคะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า EGCO Group นะคะเขาก็ได้ร่วมขับเคลื่อนสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะมีการติดตั้งแล้วก็เปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้า EGCO EV Charging Station แล้วที่อาคาร EGCO สำนักงานใหญ่กรุงเทพเพื่อที่จะส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าภายในองค์กรแล้วก็อำนวยความสะดวกในการใช้รถไฟฟ้าให้แก่พนักงาน EGCO Group นะคะได้ใช้บริการชาร์จไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพในอัตราค่าบริการที่เหมาะสมนะคะก็เพิ่งเปิดไปสดๆร้อนๆเลยนะ แล้วก็คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ EGCO Group เนี่ยก็บอกว่าการติดตั้งและเปิดให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าที่อาคาร EGCO สำนักงานใหญ่เนี่ยมันก็จะช่วยสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดและการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในภาคขนส่งซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของ EGCO Group ในการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2040 แล้วก็บรรลุการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแล้วก็ยังเป็นการสร้างผลกระทบเชิงบวกจากภายในองค์กรเนี่ยไปสู่สังคมภายนอกแล้วก็มีส่วนช่วยสนับสนุนเป้าหมายของประเทศไทยในการบรรลุนะคะ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยภายในปี 2565 ด้วยนะคะ สำหรับไอ้ตัวสถานีอัดประจุไฟฟ้าที่ติดตั้งภายในอาคารเอ็กโกเนี่ยก็มันจะมีเครื่องอัดประจุไฟฟ้าเนี่ย6เครื่องเป็นแบบชาร์จเร็ว โดยใช้ไฟฟ้ากระแสตรงขนาดไฟฟ้า60 กิโลวัตต์ยี่ห้อ Flex นะ ที่ผลิตโดย EDS เนี่ยจำนวน1เครื่อง2หัวชาร์จแล้วก็ประเภทการใช้ไฟฟ้าแบบปกติโดยใช้ไฟฟ้ากระแสสลับหรือว่า AV EV Charger อันนี้กำลังไฟฟ้าก็22 กิโลวัตต์ยี่ห้อ Wallbox อันนี้5เครื่องโดยมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดหาและติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้ารวมถึงบริหารจัดการสถานีอัดประจุไฟฟ้าทั้งหมดด้วยแอปพลิเคชัน Alexa นะคะที่จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเช็คสถานะแล้วก็จ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์ทำให้การเข้าถึงรถไฟฟ้าเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมทุกช่องทางของ Energy Time Online Thai News ขีดออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Twitter TikTok แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน